กราบคารวะครูหมอค่ะ แล้วก็ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้ใฝ่หาความผาสุกทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อจริงชื่อสำรวยเดชดี ชื่อทางธรรมรักศีลชื่อเล่นสีเรือน เป็นจิตอาสาประจำสวนป่านาบุญเก้า จบอริยปัญญาตรี แล้วตอนนี้กำลังศึกษาอริยปัญญาโทอยู่ค่ะ แล้วก็ จบวิทยาลัยชุมชนรุ่นหนึ่งแล้วค่ะ เริ่มทานมังสวิรัติตั้งแต่ปี 20 ยกเว้นนมและไข่เพิ่งเลิกเมื่อไม่กี่ โดยเฉพาะนมเพิ่งเลิกไม่กี่ปีเนี่ยค่ะพอรู้ว่ามันมีพิษตกค้างอยู่ แล้วก็มันมีวิบากปะปนอยู่มากมาย หลังจากที่เลิกทานเนื้อสัตว์แล้วสุขภาพจึงแข็งแรง แล้วก็ได้เมื่อมาเข้ามาอยู่กับแพทย์วิถีธรรมเนี่ยก็ได้รู้จักปรับใช้ชีวิตจึงผาสุกแล้วก็ได้ใช้การที่ชีวิตผาสุกเนี่ยเราก็ครูหมอก็ได้แนะนำ หมู่กลุ่มเราให้ทำเศรษฐกิจพอเพียง จน หลังจากที่ไฟไหม้ตอนนี้ก็พออยู่พอกิน แต่ก็ขอเท้าความนิดนึงว่า มีคุณพี่คนหนึ่งเขามาเนี่ยคือเขา ช่วยเหลือมาตลอดคือเขาเรื่องไฟไหม้ตั้งแต่ไฟไหม้อะค่ะเขามาทีไรเนี่ยเขาก็จะชวนดิฉันเนี่ยออกไปทานข้าวนอกบ้าน เพราะว่าเขาอยู่ไกล เขาจะเลี้ยงอะค่ะแต่เที่ยวนี้เนี่ยแบบ พอเราทำสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็ตัดสินใจว่า เราจะไม่ออกไปข้างนอกแล้วล่ะ เราทำทานที่บ้านเองดีกว่าเพราะว่าข้างนอกเนี่ย มันก็มีแต่ยาพิษแล้วเขาก็ใส่ชูรส แต่ตอนนี้เราปลูกเองทำเองได้แล้วเราขออนุญาตฝืนที่จะไม่ออกไปกับเพื่อนรุ่นพี่ที่คนนี้ แต่เขาก็แบบ เขา ก็ยอมก็ไม่ยอมเพราะว่า คือเขาต้องการใช้เวลาแต่สุดท้ายเขาก็ต้องยอม ก็สุดท้ายเราก็ดีใจนะคะที่เราได้เอาประโยชน์จากที่คุณหมอและหมู่กลุ่มได้แนะนำประโยชน์ด้วยการแบบทำเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตัวเองได้แล้วใช้ประโยชน์ส่วนที่เราทำได้เนี่ยเอามาเกื้อกูลพี่น้องเอามาเกื้อกูลพี่ที่แบบคือได้ทำอาหารกับ ให้กับ พี่เพื่อนรุ่นพี่เอางี้ดีกว่าบอกชื่อเลยดีกว่าพี่แดงจากเขาใหญ่อะค่ะที่เคยอยู่ดอนตาลนะคะ ให้พี่แดงได้ทานอย่างแบบ อิ่มหนำสำราญก็เป็นการแบ่งปันที่แบบภูมิใจที่ว่าแบบเราได้เอาของที่เราปลูกเองทำเองแล้วก็ไร้สารพิษทำให้พี่แดงทานคือวันนั้นก็มีได้ทำอะไรอะยำสมุนไพร ยำสมุนไพรแล้วก็ต้มโค้งใบมะขาม แล้วก็ มีอะไรอีกอะคือทุกอย่างเนี่ยเราปลูกเองผักชีเราปลูกเองตะไคร้เราปลูกเองใบมะขามคือทุกอย่างแล้วเราก็ได้กล้วยนี่เราก็ปลูกเองตอนนี้ก็ได้ผลแล้วเราก็ได้ของแบ่งปันกลับไปด้วยอันนี้มันก็เป็นการแบ่ง ปันด้วย ใจที่บริสุทธิ์ ก็มีความยินดีและก็มีความสุขค่ะอันนี้ก็ ถือว่าเป็นในเรื่องการแบ่งปันแต่ในกรณีที่พี่น้องๆพูดเมื่อกี้เนี่ยค่ะที่ว่า เราซื้อมาเก็บสะสมไว้อะค่ะ ก็คือแบบ เคยได้ยินครูหมอเคยพูดไว้ครั้งหนึ่งอะค่ะว่า ของที่เกินความจำเป็นเนี่ย เราควรจะแบ่งปันเพราะว่า ถ้าเผื่อมันเกินความจำเป็นน่ะมันคือตัววิบาก ที่เราจะต้อง คือวิบากอะเราจะเอาไว้ทำวิบากให้ตัวเองทำไม แต่ทุกคน ก็ตอนนี้ก็พยายามแบ่งปันเหลือไว้ใช้เท่าที่จำเป็น แล้วก็มีความสุขค่ะ แล้วก็ยินดีเหลือไว้ใช้เท่าที่จำเป็นแล้วมีความสุขแล้วตอนนี้ ก็พยายามแบ่งปันแล้วก็ ที่เกินจำเป็นเพื่อไม่ให้ของที่เหลือใช้เนี่ยมันมีวิบากที่เราจะต้องดูแลรักษาอย่างน้อยเราต้องดูแลรักษา แล้วตอนนี้ พอเราได้แบ่งปันเนี่ย มีน้องปัดเอาฟักมาให้ตัวเองก็ได้แบ่งปันอยู่ทุกวันจันทร์แล้ววันนี้ พรุ่งนี้ก็จะตำแกงเขียวหวานแบ่งปันนะคะ เราคือทั้งแบบ ได้แบ่งปันด้วยได้ แก้ทุกข์ฉับพลันด้วยที่เราจะต้องไม่ต้องรักษาวิบาก ที่ว่าเก็บสะสมเอาไว้ แบ่งปันออกไปด้วยใจที่บริสุทธิ์แล้ววันนี้กล้วยที่ได้จากต้นก็จะห่อข้าวต้มแบ่งปันด้วยค่ะแล้วพรุ่งนี้ก็จะทำของแจกด้วยค่ะก็มีความสุขก็อยากจะแจ้งให้พี่น้องอยากจะแจ้งให้พี่น้องทราบและก็ ยินดีทุกที่กับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกบุญกุศลที่ได้ร่วมแบ่งปันแล้วก็ได้ร่วมบำเพ็ญนะคะและงานนี้ที่ดิฉันได้บำเพ็ญแล้วก็ได้ทำกุศลดิฉันก็ขออนุโมทนาแล้วก็แบ่งปันบุญกุศลให้พี่น้องทุกท่านได้รับบุญกุศลด้วยนะคะค่ะก็ขอประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ อนุโมทนากับอารักศีลนะคะ อารักศีลพูดถึงเรื่องของแบ่งปันตลอดเลย แล้วทีนี้ ในบ้านใน พื้นที่ของอารักศีลก็เคยมีรายการของเราที่ไปถ่ายทำมานะคะ เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ที่พึ่งตนเองได้โหมีพืชพันธุ์เยอะแยะเลยนะคะ เมื่อสักครู่อารักศีลพูดถึงเรื่องไฟไหม้นะคะ พี่น้องบางท่านอาจจะยังไม่ได้ข้อมูลก็ขอ ขอชี้แจงเพิ่มเติมก็คือบ้านอารักษ์ศีลน่ะเป็นบ้านไม้สักที่ทำมาตั้งแต่ปี ตั้งแต่รัชกาลที่5นี่นะฟังข่าวมานะคะเล่าข่าวให้ฟังออกข่าวทั่วประเทศเลยนะคะเพราะว่ามีไฟไหม้มีเหตุการณ์ก็คือมีไฟไหม้ที่บ้านไม้สักอายุตั้งแต่รัชกาลที่5นะคะแล้วทีนี้ก็ พี่น้องของเราจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเราได้เห็นภาพพี่น้องก็ไปช่วยนะคะก็คือไฟไหม้ทั้งหลังนั่นแหละค่ะพี่น้องก็ไปช่วยแต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คืออารักษ์ศีลทำเรื่องของใจเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ได้มีพี่น้องได้ไปร่วมบำเพ็ญช่วยนี่ก็คือช่วยเคลียร์พื้นที่นะคะตอนนี้อารักษ์ศีลก็มีบ้านหลังใหม่ในพื้นที่เดิมแล้วก็มีสวน มีพืชผักเยอะแยะเลยนะคะเนี่ยพูดเหมือนเห็นเลยนะคะเพราะว่าได้ชมในคลิปค่ะได้ชมในรายการ <laughs> ที่ไปเยี่ยมบ้านอารักษ์ศีลนะคะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่อารักษ์เวลาไป
ขอโอกาสเสริม
ค่ะ เมื่อก่อนตอน
ขอโอกาสเสริม
ไปที่สันติอารักษ์ศีลชวนไปบ้านนี่ก็ยังไม่ได้ไปสักทีนะคะเลยไม่ได้เห็นบ้านไม้สักก่อนที่จะถูกไฟไหม้นะคะ ค่ะแต่ตอนนี้ก็เห็นภาพบ้านอยู่นะคะเห็นในรายการค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอโอกาสเสริมนิดนึงนะคะ
ได้มีโอกาสอาศีเรือน
ค่ะ
จ๋า
เจริญธรรมค่ะจะเล่าว่าได้มีโอกาสไป
เจริญธรรมค่ะ
พักค้างที่บ้านอาศีเรือนบ้านหลังใหม่นะคะ แล้วก็ได้ไปชมสวนได้ไปเก็บอะไรนะ
อ๋อค่ะ
ดอกอัญชันอาศีเรือนบอกต้องเก็บดอกอัญชันไม่งั้นไม่ถึงบ้านอาศีเรือนค่ะ แล้วก็ไ
ใช่ค่ะ
ด้ที่พักนะคะ ที่พักยามที่จำเป็นจะต้องเข้าไปทำธุรกิจกับหมู่นี่แหละค่ะ ทำธุรกิจเรียนกันบ้านค่ะ
ขอโอกาสนะคะ
ตอนนั้นเรียนหนังสือ
ถ้า
<laughs> ก็
<laughs>
อนุโมทนาอาศีเรือนมากๆเลยค่ะ
ขอโอกาส นะคะ ท่านนะคะยินดีนะคะจิตอาสาถ้าเผื่อเข้ามาที่พักในกรุงเทพเนี่ยไม่มีที่พักก็เชิญนะคะแล้วก็เมื่อวันที่1พฤศจิกาเนี่ยค่ะครบ2ปีค่ะ ครบ2ปีที่ไฟไหม้อะค่ะแล้วตัวเองก็อายุครบ65ปี ก็กราบนิมนต์พระ ขึ้นมาบนบ้านตรงที่ พี่หมอกันดาได้พักอะค่ะได้ทำบุญ5รูปค่ะ นิมนต์พระขึ้นมาแบบว่า5รูปแล้วก็ตอนนี้ก็ มีความสุขแล้วก็ยินดีนะคะถ้าหากว่าใครเข้ามาในกรุงเทพเนี่ยถ้าเผื่อไม่มีที่พักหรือจะแวะมาเยี่ยมเยียนก็เชิญนะคะก็ยินดีอะค่ะ ค่ะ
ค่ะที่พักพร้อมอาหาร3มื้อนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ ถ้าท่านใดทานมากกว่า1มื้อก็ได้นะคะ วัตถุดิบรอบบ้านนะคะ
ค่ะ แต่อยากให้แจ้งมาก่อนนะคะ มีความสุขค่ะ บางคนก็บอกว่า โอ๊ยทำไมแบบมาแล้วไม่ได้เอาอะไรมาให้เลย ไม่เป็นไร ขอให้ได้ให้ เพราะว่าเรามีมันมีเกินแล้วอะ เราก็สามารถที่จะแบ่งปันไปได้
ค่ะ
แล้ว มีความสุข แล้วก็พูดถึงว่ามีความสุขเนี่ย ตอนนี้พันธุ์เราก็เยอะนะคะ แล้วตอนนี้โชคดีและดีใจมาก ก็ได้ กล้วยนวลเนี่ยเอามา5ต้น ตอนนี้แข็งแรงมาก1ต้น กล้วยนวลนี่เขาจะไม่ชอบอยู่กับใครนะคะ เขาจะชอบอิสระอะค่ะ ชอบอิสระ แล้วตอนนี้ก็กำลังเพาะเมล็ดพันธุ์ไว้แจกจ่ายพี่น้องเยอะแยะเลยค่ะ แล้วก็มีสมุนไพรหลายอย่าง ถ้าเผื่อใครมีโอกาสก็เชิญแวะเยี่ยมชม แล้วก็รับประเด็น พูดถึงว่าจะให้ส่ง นะคะ เชิญที่บ้านดีกว่าค่ะ เพราะว่ามันหลายอย่างนะคะ <chuckles>
<laughs>
นะคะ ค่ะกราบอนุโมทนาทุกบุญกุศลค่ะ ยินดีต้อนรับ ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ ค่ะ เชิญท่านต่อไปนะคะ
ค่ะ